สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวรรณรัตน์เจริญศิริชื่อเล่นชื่อพุทธครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้วันนี้เอาอะไรมาแสดงในงานนี้ครับ
วันนี้จัดเครื่องดนตรีเล็กน้อยๆก็จะมีเครื่องดนตรีที่ทำเอง ก็จะมีเนี่ยเพิ่งเริ่มหัดทำก็จับพวงครับ
อ๋อทำเองเลยเหรอครับไหนดูสิครับ
ทำเอง
และเอกลักษณ์ของกลับควงของร้านเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็จะมีปลายแหลมเป็นเรียวครับ แล้วก็เสียง
อ๋อเพราะทีเดียว
ครับ
เป็นทรงแบบไหนครับ
เป็นทรงผมเอามาจากครูจักรีมงคลครับแต่ครูจักรีเล่าว่านำมาจาก แบบของคุณหญิงไพฑูรย์กิติวัน
อ๋อครับครับ
ก็เลย ครูเขาเมตตาสอนวิธีทำแล้วก็ เลยได้มาเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของที่ทำอยู่ใช่ไหมครับ
ผลิตภัณฑ์หลัก ตอน
อ๋อมีสองไม้ใช่ไหมครับ
นี้จะมี3ไม้ครับเป็นไม้
มีอะไรบ้าง
ประดู่ ไม้มะลิแล้วก็ไม้มหาดครับ
อันนี้มาริดนะครับแล้วก็
ลองมาทำ มะลิ อันนี้ประดู่
ประดู่แล้วอันไหนมหาดเอ่ย
อันนี้มหาด อันนี้มหาด
อ๋อ
บ้านผมอยู่โซนบางบานเนี่ยร้าน ที่ทำกับก็เลยมีไม้เอาพวกไม้เก่าๆเนี่ยที่
มันเหลือๆหรือเปล่าหรือยังไง
ที่เขาไม่ได้ใช้ครับที่แบบเขาเอาไปสร้างบ้านแล้วมันเหลือเป็นแบบว่าเขาไม่ได้ไอ้นี่มากก็เลย เอามาลองหัดทำ
อ๋อครับสิ่งสำคัญของกลับพวงเนี่ยมันจะต้องเน้นเรื่องของอะไรบ้างครับ
เรื่องเสียงครับเรื่องแบบว่าการกระพือของเสียงถ้าบางทีถ้าเราผูกแน่นไปหรือ อะไรไปอย่างเงี้ยเสียงบางทีมันไม่ออก
นี่ใช่ไหมครับคือตรงที่เราผูกอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ตรงที่ผูกครับ
นี่ครับ
แต่อันนี้ครูเขาสอนว่าให้ผูกแบบฝังซ่อนปม
อ๋อใช่บางอันเราจะเห็นว่ามีมาผูกอยู่ข้างนอกนี้
จะไม่มีปม ครับครูเขาก็พยายามหาเอกลักษณ์ให้สอนผมทำแหละว่า แบบไหนถึงจะแตกต่าง
อ๋อครับเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ครูก็พยายาม ช่วยคิดอะไรให้ผม
จริงแล้วมันต้องมีกี่คู่หมายความว่าตัวข้างในเนี่ยครับ
ที่ครูจักรีเขาแนะนำมาให้เป็น แผ่นไม้อ่ะ5 แผ่นแล้วก็แผ่นทองเหลืองแค่4พอครับเพราะว่ามันจะได้ไม่หนาไป แล้วก็จะได้ไม่บางไปอะไร
อ๋อครับ ครับแล้วตัวของทรงเนี่ยแบบไหนถึงจะสะดวกต่อการใช้งาน
ต้องมาลองครับว่า
เข้ากับมือเราไหม
เข้ากับมือเราไหมเพราะว่าบางอันผมก็จะ
ฮะฮะ
บางพวงเนี่ยก็จะเหลาให้เล็ก ส่วนที่จับก็จะเล็กกว่า
นี่นะครับนี่นะครับตัวนี้จะบางกว่า
อันนี้ก็จะ หนากว่า
ที่จริงมันมี 2เหตุผลนะหนึ่งคือทำตามขนาดไม้
ต้องมาเลือก ครับ
สองก็คือว่ามันเหมาะกับคนที่มือขนาดต่างกันนะฮะ
มือขนาดเล็กขนาดเด็กเด็กใช้
ใช้ชื่อร้านของตัวเองว่าอะไรครับตอนนี้
ดุริยะรังสรรค์ครับ
ดุริยรังสรรค์แล้วสามารถติดต่ออะไรยังไงได้ที่ไหนเอ่ย
มีเพจชื่อดุริยะรังสรรค์ภาษาไทยเลยครับหรือโทรเบอร์ได้ 0943192376
มีหน้าร้านไหมครับ
ยังไม่มีครับเป็นขายออนไลน์วันนี้เพิ่งมาหัดเปิดบูธวันแรกครับ
อ๋อ โอ้โหนี่วันแรกที่เปิดบูธ
วันแรก
โอ้เรียนอะไรมาเอ่ยทำไมถึงมาทำเครื่องดนตรีได้
เรี ยนดนตรีไทยที่ราชมงคลคลองถมมาครับ
เครื่องอะไรครับ
เอกจะเข้ครับ
แล้วมันนึกยังไงว่าเอ๊จะทำเครื่องดนตรีไทย
อ๋อผมว่าระหว่างว่างรอสอบบรรจุข้าราชการครูผมก็เลยช่วงว่างก็อ่านหนังสือไปด้วยก็ได้มาเจอครูจักรีครูจักรีก็แนะนำสอนให้ทำสิ่งที่ใกล้ตัว ก็บ้านผมก็มันเป็นโซนไม้เก่าไม้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย ลองปรึกษาครูว่า
เรามีวัตถุดิบอยู่แบบนี้
เนี่ย วัตถุดิบอยู่ว่าจะอะไรยังไงก็เริ่มสตาร์ทที่ผมคิดว่าผมทำได้ก่อนก็เลยจับตัวมา
อ๋อ
เริ่มแรก
นี่ก็ถือว่าเป็น ผลงานชิ้นแรกๆเลย
ชิ้นแรก
ผลิตภัณฑ์เลยกับพวงแล้วหลังจากนี้คิดว่าจะขยับขยายร้านเป็นยังไงครับดุริยรังสรรค์
อาจจะเรียนวิชาของครูทำโทนเพิ่มขึ้นอนาคตอาจจะมีโทนเป็นแบบ ของร้านของผมเองครับ
อ๋อครับไหนดูซิว่าวันนี้มีอะไรมาแสดงบ้าง
ดูเลยครับ
ครับ
มีตอนนี้ก็ มีไม้ดีดจะเข้
ไม่ได้จะเข้นะครับ
ไม้ขีด ระนาดทุ้มครับระนาดทุ้ม ซออู้
ดูสะดวก
อันนี้เป็นโทนของครูจักรี
โทนของครูจักรีจองหมดแล้วนะครับ จองหมดแล้วเลย แล้วก็มีพวก
อุปกรณ์ต่าง
ดุริยรังสรรค์นี่คือสายซอ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นธุรกิจที่เราทำเองด้วยแล้วก็รับของมาวางด้วยแต่อนาคตเดี๋ยวค่อยๆสร้าง
ด้วยครับด้วยครับ ค่อยๆฝึกหัดทำ
นะครับพุทธได้เรียนกับคุณครูวิเชียรเกิดผลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเรียนอะไรเอ่ย
เรียนฆ้องวงใหญ่กับครูครับหัดตั้งแต่สาธุการแบบจับไม้เลย
ทำไมถึงได้มีโอกาสมาเรียนกับคุณครูวิเชียรครับ
ตอนแรกเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อฟองพาผมไปเล่นติดเกมเล่นเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยแต่เพื่อนเล่นดนตรีด้วยตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่นเล่นดนตรี แล้วเพื่อนให้มาเป็นเพื่อน แบบมานอนค้างเป็นเพื่อนแล้วทีนี้มันว่างก็เลยเพื่อนอ่ะได้สอน เริ่มเล่นพอเริ่มเล่นดนตรีใช่ไหมครับแล้วก็
อ๋อ
เริ่มมีเวลาห่างจากเกม
อ๋อพูดถึงคำว่าเด็กติดเกมนี่แปลว่าเราเล่นแบบเล่นมากเลยใช่ไหม
เล่นแล้วก็เติมหนักครับ
อ๋อแต่เล่นเกมอะไรครับ
เติมเกมด้วย สมัยก่อนที่ผมเล่นก็จะเป็นเกมฮอน
แล้วมันต้องเติมเงินเติมอะไรพวกนี้
สมัยก่อน ต้องเติมเงินซื้อ skin ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไร skin หรืออวตารอะไรเงี้ยแบบร่าง
ฮะ
ร่างมันจะสวย
อ๋อ
พอแบบแข่งกับเพื่อน
เล่นที่บ้านหรือเล่นที่ร้าน
เล่นทั้งบ้านทั้งร้านเลยครับ
เหรอวันหนึ่งใช้เวลากับเกมไปเท่าไรครับ
ก็ เป็นสิบ เป็นสิบ
เป็น10ชั่วโมงเลยกับเกมแล้วอยู่ดีๆก็ เราก็หลุดออกมาจากเกมได้ยังไงครับเนี่ย
มันเหมือนแบบว่า ตอนนั้นอะโรงเรียนและเพื่อนที่เล่นเกมด้วยอะจะส่งศิลปหัตถกรรม แล้วก็
อ๋อ
เพื่อนอะ จะส่งวงเครื่องสายแล้วทีนี้ขาดคน
อ๋อ ตอนนั้นพูดเล่นดนตรียัง
ยังกำลังเริ่มหัดครับ
อ๋อครับๆอา
ยังแต่ยังไม่ได้เล่นดนตรีมาก แล้วทีนี้เพื่อนก็ ให้มาลองลงแบบว่าลองแข่งลองหาประสบการณ์
อา
แล้วทีนี้ พอมันจะต้องแข่งมันก็ต้องใช้เวลาซ้อมพอมีเวลาซ้อมก็ เวลาเล่นเกมเราก็จะต้องลดลงลดลงลดลง
มันรู้สึกอึดอัดไหมที่การที่ไม่ได้เล่นเกมตอนนั้นใช่ไหม
แรกๆอึดอัดครับหลังๆก็
อา
ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราก็มาเล่นดนตรีกับเพื่อนด้วยเหมือนกันเล่นเกมเราก็เล่นกับเพื่อน
อ๋อ อ๋อก็มียังมีกิจกรรมกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลา
มีครับ
อ๋อครับแล้วนั่นก็ทำให้เข้าสู่ วงการดนตรีค่อยๆเข้ามา
ค่อยๆเข้าสู่ ผมเริ่มจากซออู้
อาครับแล้วก็ได้เข้ามาค้างกินนอนที่บ้านคุณครูสำครูว
ครูวิเชียร
ิเชียรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อปฏิบัติครู
สมัย แรกเลยครับสมัยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะรับผมมาเป็นลูกศิษย์เพราะว่า เหมือนเป็นยุคใหม่แล้ว
อ๋อเด็กรุ่นถ้าจะแนะนำน้องๆหรือเพื่อนๆที่ติดเกมอยู่ใช้เวลากับเกมอยู่มากๆเนี่ยเราควรจะทำยังไงได้บ้างครับ
อะไรอย่างนี้ อืม
เล่นต่อไป <laughs> หรือว่าควรจะจัดเวลายังไง
จัดเวลา และ
เออ
อาจจะจัดเวลาให้เหมาะสมนิดนึงแต่บางทีผมก็เข้าใจนะครับเล่นเกมอ่ะบางที ชั่วโมงเนี่ยเหมือนแค่10 นาที
โอ้โฮมันแป๊บเดียวหมดไปไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้ว
มันวูบ ครับแป๊บเดียวจริงๆ
อา อา
ก็ จัดสรรเวลาให้ถูก ถ้าอยู่กับ คอมมากเกินไปเกมมากเกินไป สายตาเราก็จะเสียอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราต้องแบ่งเวลาเพราะถ้าเราจัดการตัวเองแบ่งเวลาได้เนี่ย ผมคิดว่าเราก็ น่าจะเริ่มห่างกับเกมได้ถ้าเราอยากจะเลิกหรือเรามีกิจกรรมอื่นที่เราสนใจ
ครับ
แล้วก็ ลองทำนั้น
แล้วเราอาจจะเห็นเลยว่าเวลา1ชั่วโมงเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างที่พุทธบอกว่า1ชั่วโมงกับเกมหน้าคอมเนี่ยมันแป๊บเดียว
ได้เยอะได้เยอะมากครับ ครับ
แต่1ชั่วโมงในชีวิตจริงเนี่ยเราสามารถ
ทำอะไรได้เยอะเลย
ทำอะไรได้เยอะเลยนะครับก็ ชื่นชมครับเป็นกำลังใจให้กับดุริยรังสรรค์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ